สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังมีกระเป๋าอีกหนึ่งสีสำหรับ Tory พี่แนะนำเลยค่ะ แนะนำอยากให้ทุกๆคนได้ลอง แล้วจะหลงรักสำหรับแบรนด์ Tory นะคะพี่แอเป็นคนที่ใช้ทุกแบรนด์ที่ตัวเองขายเพื่อที่จะสามารถตอบไขข้อข้องใจให้กับลูกค้าที่ซื้อไปได้ว่าแต่ละแบรนด์มีข้อดีข้อเสียตรงไหนบ้าง ข้อควรระวังมากกว่านะคะ เราพูดง่ายๆว่าเราซื้อกระเป๋าไปหนึ่งใบ แต่ละใบมีข้อควรระวังตรงไหนบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ Tory รูปทรง การออกแบบการใช้งาน เรียบหรูดูดี ใช้งานในลักษณะของ cross body ได้ shoulder bag ได้ บางคนไม่ชอบกระเป๋าในลักษณะที่เป็นฝาพับ เพราะว่าเวลาหยิบจับใช้งาน มันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ส่วนตัวพี่มองว่าถ้าเราใช้กระเป๋าใบนี้ในลักษณะของการไปทำงาน การออกไปเจอลูกค้า 1. ดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียบหรูดูดี และเป็นสีพาสเทลลักษณะอย่างนี้ค่ะ มันสามารถ adapt ใช้กับเสื้อผ้าได้ทุกแบบ ไปเจอลูกค้าไปประชุมกับเจ้านายอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรา complete look ได้ง่าย กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าไปในแถวทางเดียวกันง่ายๆนะคะ การแต่งตัวลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยดูมี taste มีรสนิยมขึ้น ภายในของตัวกระเป๋าเป็นช่องโล่งๆลักษณะแบบนี้ใช้งานใส่กระเป๋าสตางค์ได้ ใส่โทรศัพท์ได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ กระเป๋าสตางค์แนะนำอยากให้ใช้เป็นขนาดกลางหรือขนาดเล็กลงมา ไม่อยากให้ใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาว มันจะหยิบจับใช้งานได้ลำบาก ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยก็เป็นหนังเรียบๆมีรอยต่อแค่รอยเย็บนะคะของฝาพับเท่านั้น ส่วนฝาเปิดหรือฝาพับด้านหน้าก็จะมีแค่โลโก้ของ Tory ที่ทุกคนเห็นก็จะรู้ว่า อ๋อ แบรนด์นี้คือตัว T ก็คือแบรนด์ของ Tory ส่วนสายของเขาด้านล่างของสายนะคะ จะเป็น material เป็นทองเหลือง แต่สำหรับตัวสี grey เนี่ยจะเป็นในลักษณะของโซ่เงิน แล้วก็มีพู่ห้อยอยู่ มันก็ทำให้กระเป๋าใบนี้ดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปค่ะ เผื่อใครชอบนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ